กับสบายดีพี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน กับสบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้าบรรยากาศ สดชื่นเย็นสบาย
เย็นจนหนาว
เย็นจนหนาวเนาะ อยู่กลางเขาเด้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงไหมลูก สบายดี สบายดีปะลุงไหมไว้ ทำเงิน น้ำ <laughs> เห็ดกับข้าวพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้ อาหารบ้านๆเฮา แม่งคำเห็ดป่นปลาทูกับเด็กๆปิดไฟหน่อยไปปิดไฟหน่อย อาหารบ้านๆพี่น้อง ตะแซ่บ ปลาหน้าทอด พัดบวบในสวนเลยพี่น้อง แล้วก็ป่นปลาทูน้ำพริก เมื่อคืนเห็นน้ำยาน้ำจีนพี่น้องกินแน่ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องจ้า โชคเด้อเดี๋ยวเราไปปลูกเผือกโชค เอื้อยซื้อเผือกมา เดี๋ยวเราไปปลูกมะเขือเทศ
ลงไหม
ต้นไม้เอาไว้นี่แหละ เอาไว้มุมนี่ก็ได้ บรรยากาศเย็นนะลี
เบี้ยอย่างนั้น
เบี้ยมะเขือเทศ
นี่บ่
เออ หลายๆมะเขือเทศปลูกผักหนานี่มันสิงามเด้บ้านเฮาก็ปลูกผักช่วงนี้แหละ ช่วงเดือน11ซื้อนี่เอ้ยซื้อให้
นี่แต่งนะ
เออ น้ำนังหน่อย หน่อยถอดปลั๊กไฟหน่อยหน่อย เฮ้ยเท่านั้นสิไปมืดบ้าปะ
แกงเห็ดบ้า
<laughs> ถ้ามืดปานนั่นก็บ่ต้องอยู่แล้วอุ้ยบ้านเธอจังสว่างเนาะแท้ๆ อากาศเย็นดีค่ะอะไรพี่น้อง ธรรมชาติแบบบ้านเฮาเลย เพิ่นกำลังปลูกมันใหม่ ทางบ้านเฮานะเกี่ยวแล้วพี่น้องเขานะบ้านเพิ่นฮะก็เริ่มออก เขาเริ่มออกฮะก็ถอกห่วง ทางบ้านทำแม่เกี่ยวแล้วเลยพี่น้อง เอื้อยกับอ้ายเพิ่นจัดการให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย พ่อหมูทองกับแม่หมูทองพี่น้อง เพิ่นจ้างเกี่ยวเขาให้ เอาอยู่ดีมีแฮง เฮงๆรวยๆกว่าเก่าเนาะ เด้พี่น้อง ทุ่มกระจงทองวางกลุ่มพรมานะ อันนี้สิเป็นผักตำลิงพี่น้อง รวบๆ รอบๆ มารวบๆ <laughs> เอาจนลิ้นพันกันเลย สี่สาวเพิ่นไปเลาะชมสวนพี่น้อง เบิ่งอะโล่งหูโล่งตา ดอกไม้เขาปลูกติดเบิดเนาะ เฮ็ดหยังต่อนะ เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว พอแล้ว ตำบักถั่วบ่ เผื่อเขาเจ้าสิกิน ป่นปลาได้ตักไว้
นี่เด็ก
เอาตักใส่ถ้วยไว้ ขี้เหล็กเมื่อวานนี่พี่น้องต้มไว้
มีสองปลาใหญ่
คันแม่นอ่อมได้หลายเนาะน่ะ แต่เฮาบ่มีอันข้าวเบื่อ บ่มีข้าวเหนียว เดี๋ยวเจ้าสิเอาไปต้มบ่ เดี๋ยวไปมาแจ่ม
เอาโลด เอาเมือโลดจ้ะ ข้อยอยากกินข้อยเก็บเอาอยู่ในโต๊ะมัน มันจะเอาเมือกินอยู่ เพิ่นหายาก
บ่ได้มี มีอยู่แล้วหักซื้อนะ แก่แก่
เจ้าก็เอาให้งัว
เคยกินน้ำอะไร
คิดว่าแน่นอน แต่งัวมันกินหญ้าแต่ขวบๆ มันคิดว่าแก่ โอ้ย โอ้ย จะมันจะดินนะ
กินถั่วลิ้นบ่วงบ่
โย่ อย่าถิ่มเด้อเบิ่ง
คนสวนเพิ่น เพิ่นกำลังจะปลูกผัก แม่ข้ามซื้อหมาก ให้หมากถั่ว หมากถั่ว เอาหมากแตงบ่ หมากถั่วเบิดแหละ
เบิดแหละ สามคุ้มเดียว
เออ เอาหมากแตงใส่บัดนี้ เฮ็ดคู่หมากแตงไป
แตงมันต้องได้เฮ็ดขางมันเนาะ
ข้างก็เอาแค่อันนั้นเด้นะ เอาแค่ไม้ไผ่มาซักๆ ว่ามันขึ้น ถั่วบ่ต้องเฮ็ดข้าง เพราะว่าถั่วพุ่ม
ใส่จักเม็ดสองเนาะ
เออ 2 เม็ด 2 เม็ดหั่นแหละหน่อย หมากแตงอันนี้เด้พี่น้อง เดี๋ยวเวลาสิอัปเดตให้เบิ่งว่าเป็นบ่ มีแค่จักหน่วย จักเม็ด มีบ่ได้หลายเลยหน่อย ก็หลายเติบอยู่เด้ ซองหั้นแหล้ว เบิ่งว่ามันสิออกบ่พี่น้อง เฮ้ย แม่ปลูกผักเพิ่นก็เล่นตามร่องไงพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็บ่งอแง คันกินนมเนี่ยแฮ่งสิสบาย เธอบ่กินนม น้อยๆ ระวังคนล้มใส่จก ง่ายไว้นั่นน่ะ
มาเด้อ มาเด้อ มาถึงทางนี้แม่ถึงนะ
เอาแม่เจ้าหน่อยร้านล้มใส่ได้ ปลูกไปคู่เดียวเลยเนาะ เอาโทรศัพท์เขาคือลายเครื่องแต่ เออ
เบิดแล้วบ่
แตงบ่ มันคุณคุมบ่
ขุด ขุดไปให้คู่เดียวเลย มันจั่งสบาย เดี๋ยวถ้าปลูกยามมื้อเช้าเลยพี่น้อง บัดกลางเว็นมาค่ะมันผัดแดดเนาะ
แต่เฮ็ดมาเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ มันฮ้อน
แดดฮ้อน เพราะว่าจะ
น้ำใสงามคือบ่ปล่อย เฮียนเล่นจังได๋มันสิอยากเล่นน้ำ
แต่เฮาบ่เคยพาลง ก็ยัง
อยากลงบ่ คู่นี่เอา เวลาเฮามาเฮาก็ได้กินหั้นเด้ เฮาก็บ่ต้องได้ซื้อ เดี๋ยวก็บักม่วงเป็นได้นิดหน่อย สำเจ้าสิกิน
เป็นฟดเลยเด้
ฮะ
เป็นฟดเป็นดอกอะ
เนี่ย เริ่มม่วงดกดกเลย ม่วงลำไยพุ้น บ่าวโซกไปเอายังมาเนาะ
ใช่ บ่เกินแต่แตน
ฮะ
เอ้ย มี บ่มีกระแตนเพิงนี่หว่า
เออ
อุ้ย แซ่บขนาดว่าหนังมัน
บ่
เออ หวาน หวาน หวานแบบ โอ้ มันแบบหวานต่างกันกับน้ำตาลเนาะ
หวานแบบแซ่บบ่
หวานแซ่บ
ยังโชคนะ
แต่เทื่อๆ ข้อยก็บ่กินดอก มาบางชุด อันเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เนี่ย
ก็เฮ็ดแต่เจ้านายละมักแกง ละแกงใส่ยังมะเขือบ่
นี่บนหัวหนามนี่กัดเปาะ กัดเปาะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ใช่ใช่
หวานนะฮะ
มันบ่ตอดบ่
แน่นอน
เผาเอาดิ
เฮ็ดจะได้เอานี่บ่
นี่นะ มันอยู่แถวนี้
มันสิตัด ตัดมือ
จับมันก็แตกแล้ว
มันอยากกินตอนนี้
โอ้ สิกินจะได้ตัวน่ะ
กินหักมันซื่อๆ นี่
แม่นบ่
นี่ นี่ นี่บ่นี่นะ มันเต็มเลย
ถ้าต้องปาดเอาแล้วของตรง
ฮะ
เดี๋ยวมันสิเหี่ย นี่มันสิเหี่ย
นี่มันอัดไว้นี่นะมันเบิด
เออ นี่ตัวนี้
โอ้ย สนใจเขาแน่
เออ
มา มา มา
อุ้ย มันสิกัดบ่ บ่ต่อยบ่
บ่ แม่อ่อนตัว
บ่ต่อย บ่ต่อย เอาใส่ปากโซโป
แล้วก็เฮ็ดปากกระจับพอดี
สีฟิลเลย
ต่อเลย อ๋อ นี่ เอาใส่ส้มเฮ็ดปากกระจับ
ลองบ่
เห็น เอ้ย เห็นเขาเฮ็ด เอาหยังว่าครบอ่ะ
ปากโปหันตีนมึง
เขาเอาอันเดียว
เอาผึ้ง
บ่แม่นเผิ้ง แมงงอด
แมงงอด แมงงอด
เออ เอาแมงงอดตอดไปเฮ็ด
โอ้โห โทษได้แมงงอด
นี่บ่ ตอดตัวนี้เด้ ให้เป็นปากกระจับไปเด้
เพราะว่าบ่งามดอกแนวนะ
เอาให้เขาเฮ็ดเด้ ให้เขาเฮ็ดในติ๊กต็อกเด้ ได้คลิปไปเด้
เอาไปไว้ก่อน เจอแม่มันนำมา
ไปให้เจ้านายกินบ้างดู
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เฮามากินนั่น โอ้ย ค่ะ
ปลูกอีสัง
ปลูกหมากกะโพด บ่แม่น
ถั่วกับหมากแตง
ถั่วกับหมากแตง
มีแต่หมากกะโพด
แตงก็สิไปปลูกอยู่
บ่ บ่ นี่แหละ ใกล้หูใกล้ตาดีนั่นน่ะ ลาวให้เอาคู่หนึ่งไปเลยเด้ มันไกลเฮา อยู่แถวนี่แหละ
มันบ่ทันแล้วปลูกแล้ว
ใส่เป็นแถว
หมากแตงมาแล้วก็เฮ็ดข้างมัน
กะแถวแต่ว่านี่
บ่ได้ปลูกว่างนี่บ่ปลูกใส่ ปลูกสองข้างสองแถว
เออ สะไปแล้ว
มันมาหอดเครื่องทาง
สิเบิดจะบอก
เออ ปลูกกันได้เพิ่นว่าสองแถว
แบบว่าปลูกสองแถวเป็นจังซี่ แล้วก็เฮ็ดข้างมันคือกัน มันก็แม่นอยู่ แต่ย่างก็ลืมคือ ลืมจื่อ
เดี๋ยวก็ต้องซักข้างกันหน่อยแม่นบ่
เออ เฮาซักข้างมัน
ก็ซักข้างๆ มันก็ได้
ตัดไม้ไผ่มา นี่น้ำใจอึดสองลำ มาเงียบไป
เอาละพี่น้อง ลาแล้ว พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนจ้า เอ้ย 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 สวัสดีป้าลูกนะลูก